สวัสดีครับม่อนดอยฟาร์มนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมอีกมุมหนึ่งของม่อนดอยฟาร์มนะครับ คือส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ติดกับป่านะครับ ซึ่งตรงหน้าผมนี้ก็คือคอกหมูนะครับ เป็น คอกหมูเหมยซานนะครับ ตรงนี้นะครับก็เลี้ยงไว้นะครับแบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ คือเลี้ยงแบบชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่หมูขาวนะครับ เดี๋ยวผมพาชมครับ เป็นหมูแม่พันธุ์เหมยซานสองตัวนะครับ แล้วก็บริเวณข้างๆก็ เลี้ยงไก่ด้วยนะครับ ตรงนั้นก็คือบ่อผักตบชวาครับ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นอาหารหมูนะครับ เดี๋ยวผมพาชมอีกรอบนะครับ แต่ตอนนี้มาดู หมูเหมยซานนะครับ คือหมูดำนะครับ ตัวนี้น่าจะมีสายเลือดหมูป่าผสมด้วยนะครับ ดูจากตรงที่จมูกจะแหลมนะครับ ตัวนี้ ใกล้จะคลอดแล้วนะครับ เต้านมลงแล้วนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ตัวแรกนะครับ และตัวนี้ครับเป็น หมูเหมยซานนะครับ ดูจากจมูก จมูกจะโตนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวตัวนี้นะครับ เต้านมลงแล้วนะครับ หมูเหมยซานนะครับ จะมีนิสัยดุร้ายเหมือนกับหมูป่านะครับ จะเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ มีนิสัยเหมือนหมูป่าเลยนะครับสำหรับ หมูเหมยซานชุดนี้นะครับ ตัวนี้จะ ออกไปทางหมูป่า เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ดูจากจมูก จมูกจะแหลมนะครับ ตัวนี้ใกล้จะคลอดแล้วครับ เต้านมลงแล้วนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะถ่าย เข้าไปใกล้ๆได้นะครับ นี่คือคอกหมู ของม่อนดอยฟาร์มนะครับ ซึ่ง เลี้ยงไว้ ไม่ได้จำหน่ายนะครับ เลี้ยงไว้แบบ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไว้สำหรับบริโภคนะครับ และตรงข้างๆนี่ก็คือเล้าไก่นะครับ เป็นเล้าไก่แจ้นะครับ ตัวนี้ อีกไม่นานนะครับ ใกล้แล้วนะครับ เต้านมลงนะครับ แล้วก็เริ่มยืนนิ่งแล้วนะครับ ก็รอลุ้นครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ถ้า ตัวนี้เกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ดูจาก เต้านมตรงนี้นะครับ เริ่มหย่อนแล้วนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ หมูเหมยซานนี้กินได้ทุกอย่างนะครับ เช่นหญ้าหวานนะครับ นอกจากที่ผมเอา ไปเลี้ยงวัวแล้วนะครับ เป็นหญ้าหวานนะครับ เราสามารถนำมาให้กินได้นะครับ แล้วก็อีก ตรงนี้นะครับ คือผักตบชวานะครับ หรือแหนงบัวลอยนะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ แหนงบัวลอย เป็นบ่อนะครับ ก็คือ ผักตบชวาครับ คืออาหาร ของหมูเหมยซานนะครับ นี่ครับ ลดต้นทุนไปในตัวนะครับ แล้วก็กล้วยนะครับ กล้วยผสมกับลำนะครับ เราก็เสียเงินซื้อแค่ลำนะครับ ลำนี้ก็เอามาผสมก็ไม่มากนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยนี่ผมก็ไปบดนะครับ แล้วก็มาผสมให้กับ หมูเหมยซานกินนะครับ นะครับ ส่วนบริเวณข้างๆก็เป็นไก่แจ้นะครับ มุมตรงนี้ติดกับ ป่านะครับ นี่คือคอกไก่แจ้นะครับ และบริเวณตรงนั้นก็คือบ่อน้ำนะครับ ไว้ใช้สำหรับการเกษตร ตัวนี้จะหนากว่าตัว อีกตัวนะครับ ดูจาก โครงสร้างแล้วครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่า ตัวนี้ก็ท้องนะครับ เต้านมก็ เริ่มจะหย่อนแล้วนะครับ ก็รอลุ้นนะครับ ตัวนี้เข้าใกล้ไม่ได้ครับ ดุมาก แล้วก็มารอลุ้นตัวนี้นะครับ ท้องโตแล้วครับ กินแล้วก็นอนหลับปุ๋ยเลย ท้องโตนะครับ เห็นได้ชัดนะครับ สำหรับ นอกจากเลี้ยงวัวแล้วนะครับ ผมก็เลี้ยงหมูด้วยนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็เป็นลำไยนะครับ สวนลำไยล้อมรอบนะครับ ปลูกทุกที่นะครับ ตรงนั้นก็เป็นลำไยหมดเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหมูใกล้คลอดหรือว่าคลอดเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปต่อไปให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ